เปิด 3 สถานะ ใครมีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาทบ้างเช็คเลย จากที่กระทรวงการคลังได้เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจำนวน 3 เดือน ทว่ามีหลายคนที่ตกเกณฑ์นะครับ เราไม่ทิ้งกัน จนต้องยื่นอุทธรณ์เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุด 22 เมษายน 2563 นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ทั้งนี้นะครับ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมีทั้งหมดกว่า 28 ล้านคนนะครับ แต่หากคนที่ลงทะเบียนซ้ำซ้อนจะเหลืออยู่ที่ 23.5 ล้านคน และมีคนที่ผ่านเกณฑ์ ผ่านฐานข้อมูลนะครับ กรมการปกครองอีก 21.1 ล้านคน ไม่ผ่านฐานข้อมูลอีก 1.8 ล้านคน อยู่ระหว่างการพิจารณา 600,000 คน ในจำนวน 21.1 ล้านคน สามารถแบ่งเป็นคนที่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาโควิด -19 ได้ดังต่อไปนี้ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มสีเขียว 4.2 ล้านคน กลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่ผ่านเกณฑ์และได้รับเงินไปแล้วกว่า 3.2 ล้านคนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งกระทรวงการคลังนะครับจะมีการทยอยโอนเงินทุกวันนะครับ โดยคาดว่าอีก 1 ล้านคนจะได้รับเงินในสัปดาห์นี้ กลุ่มที่ 2 นะครับจะเป็นกลุ่มสีเทา 6.3 ล้านคน คนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมมี 4.4 ล้านคนที่เข้าไปกรอกข้อมูลแล้ว เหลืออีก 1.9 ล้านคนที่ยังไม่กรอกข้อมูล ซึ่งคนกลุ่มนี้อาจจะถูกปัดไปเป็นกลุ่มสีเขียวผ่านเกณฑ์หรือกลุ่มสีแดงไม่ผ่านเกณฑ์ก็ได้ และนะครับหากท่านถูกปัดไปเป็นกลุ่มสีแดง ท่านจะสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ ดังนั้น หากท่านยังไม่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติม และแนะนำให้รีบไปกรอกข้อมูลโดยด่วนเลยนะครับ อย่างไรก็ตามการทบทวนสิทธินั้น อาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปตรวจสถานที่ทำงานจริงของท่าน แนะนำให้ท่านเตรียมหลักฐานการประกอบวิชาชีพไว้ด้วยนะครับ ให้พร้อม
ข่าวดีมาอีกแล้วประชาชนที่ทบทวนสิทธิ์ เฮ คลัง พร้อมจ่ายทุกคนหากผ่านเกณฑ์ คนลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ มีสิทธิ์เฮ คลังพร้อมจ่ายทุกคนหากผ่านเกณฑ์ ตอนนี้มีคนได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้ว มากกว่า 4.2 ล้านราย ความคืบหน้าล่าสุด จากกรณีแจกเงินเยียวยา 5,000 บาท นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาแล้วกว่า 28 ล้านคน โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้เงินเยียวยาไปแล้ว 4.2 ล้านคน กระทรวงการคลังจะเร่งโอนเงินเยียวยาต่อเนื่อง ทุกวันทำงาน ไม่เว้นแม้กระทั่ง กลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ หากทีมงานลงพื้นที่แล้วพบว่า ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและประกอบอาชีพจริง ตามที่ลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์ไว้ ทางกระทรวงก็จะเปลี่ยนสถานะให้เป็นกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ต่อไป โดยรัฐบาลไม่ได้มีการกำหนดตัวเลขสุดท้าย ว่าจำนวนผู้ที่ผ่านเกณฑ์นั้นต้องมีมากหรือน้อยเท่าไหร่ ถ้าคุณสมบัติผ่านหลักเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดไว้ รัฐบาลพร้อมที่จะจ่ายเยียวยา ช่วยเหลือทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อน ข่าวดีไปแล้วค่ะ เรามาดูกันว่าถ้าเราไม่ทิ้งกันสถานะค้าง อยู่ระหว่างการตรวจสอบจะต้องทำยังไง เมื่อไหร่จะได้ 5,000 มีคำตอบในนี้มาฟังกันเลยค่ะ คลังแจงคำถามคาใจเงินเยียวยา 5,000 บาท www เราไม่ทิ้งกัน .com ถ้าสถานะค้างอยู่ระหว่างการตรวจสอบแบบนี้ จะได้เงินหรือไม่ แล้วรอนานแล้วจะทำยังไงต่อ เชื่อว่าหลายคนที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จาก www เราไม่ทิ้งกัน .com กำลังรออย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่เงินเยียวยาโควิด-19 จะเข้าบัญชีสักที บางคนก็ตรวจสอบสถานะ ค้างอยู่ที่สถานะเดิมตั้งแต่หลังลงทะเบียนคือ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ส่วนคนที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว ก็ค้างอยู่ที่สถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม แล้วแบบนี้เมื่อไหร่เราถึงจะได้เงิน ต้องรออีกนานแค่ไหน ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 เมษายน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้ไขข้อสงสัยของประชาชนแล้วว่า หากสถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบ ต้องทำอย่างไรต่อไป จะได้เงินเยียวยาโควิด-19 หรือไม่ ทำไมตรวจสอบนานขนาดนี้ ตามมาดูกันเลย 1. ลงทะเบียนตั้งแต่ 28 มีนาคม สถานะยังรอการตรวจสอบ ไม่บอกเลยว่าต้องทำอย่างไรต่อไป กรณีผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน และปรากฏสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งแปลว่าระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลของผู้ลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนยังไงไม่ต้องดำเนินการใดๆ 2. รอตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม แล้วเมื่อไหร่จะตรวจสอบเสร็จ รอมานานมากแล้ว กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบ และคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคน เพื่อให้ได้เงินเยียวยา ถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุด โดยระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุด 3. ลงทะเบียน 27 ล้านคน แจกไปแค่ 3.2 ล้านคน ต้องรออีกนานแค่ไหนถึงจะรู้ผล โดยตั้งแต่มีการเปิดรับลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เมื่อวันที่ 28 มีนาคมเป็นต้นมา กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พยายามเร่งตรวจสอบ และคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคน เพื่อให้ได้เงินเยียวยาถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุด โดยตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเป็นต้นมา ได้จ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ต่อเนื่องทุกวัน ยกเว้นวันหยุดราชการโดยณวันที่ 17 เมษายน จ่ายเงินให้ผู้ลงทะเบียนไปแล้ว 3.2 ล้านคน และมีกำหนดจะจ่ายเงินในวันที่ 20 ถึง 21 เมษายนอีก 900,000 คน รวมเป็น 4.1 ล้านคน คิดเป็นเงินกว่า 20,000 ล้านบาท การตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละคน จะใช้ระยะเวลามากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ถูกต้องของข้อมูลตามบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียน การประกอบอาชีพที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้ ซึ่งต้องนำไปตรวจสอบข้อมูลกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้มั่นใจว่างบประมาณของแผ่นดินที่รัฐบาลได้จัดสรรมาจะตกถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุด หรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com 4. สังเกตว่าผู้ลงทะเบียนในลำดับหลังๆ กลับได้การตอบรับว่าผ่านเกณฑ์ในขณะที่เราซึ่งเป็นผู้ลงทะเบียนในวันแรกๆ เมื่อเข้าไปตรวจสอบสถานะแล้ว กลับพบว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลเป็นเพราะเหตุใด การตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละคนจะใช้ระยะเวลามากน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ถูกต้องของข้อมูล ตามบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียน การประกอบอาชีพที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้ ซึ่งต้องนำไปตรวจสอบข้อมูลกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้มั่นใจว่างบประมาณของแผ่นดินที่รัฐบาลได้จัดสรรมา จะตกถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง ทั้งนี้ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนไว้โดยเร็วที่สุด ข้อที่ 5 สถานะที่รอตรวจสอบคือไม่ได้แล้วใช่ไหม ในเมื่อแจกไปแล้ว 3 รอบ ครบ 3 ล้านคนแล้ว กรณีผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะและปรากฏว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งแปลว่าระบบอยู่ระหว่างตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลของผู้ลงทะเบียน ไม่ได้แปลว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ทั้งนี้กรณีไม่ได้รับสิทธิ์จะมี SMS แจ้งไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านระบุไว้ว่าไม่ได้รับสิทธิ์ และหากตรวจสอบสถานะผ่านทางเว็บไซต์จะปรากฏว่าสถานะไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากจุดๆๆโดยแสดงเหตุผลจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาตามมาตรการ 5,000 บาท จำนวน 3 ล้านคนเป็นตัวเลขที่กระทรวงการคลังประมาณการไว้เบื้องต้นดังนั้น หากมีจำนวนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด-19 ที่เป็นกลุ่มแรงงาน ลูกจ้าง หรืออาชีพอิสระมากกว่าที่ตั้งไว้ รัฐบาลก็พร้อมจะจัดสรรเงินช่วยเหลือเยียวยาให้ครบ ครอบคลุม มากที่สุด อย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อวันที่ 21 เมษายน ครม.มีมติเพิ่มโควต้าแจกเงิน 5,000 บาท โครงการเราไม่ทิ้งกันจากที่เคยปรับจาก 3 ล้านคนเป็น 9 ล้านคน ตอนนี้ปรับเพิ่มเป็น 14 ล้านคนแล้ว งบประมาณ 2.1 แสนล้านบาท